แต่ผมเชื่อว่า ผมวิเคราะห์เอานะครับผมเชื่อว่าจีนเนี่ยจะเรียกร้องให้รัฐบาลเขมรเนี่ยชดใช้หนี้อันที่หนึ่งก่อนนะครับเรียกร้องรัฐบาลเขมรเนี่ยที่ไปเข้ากับอเมริกาจะให้อเมริกาเอากองทัพเรือมาจอดที่ท่าเรือที่จีนไปสร้างไว้ท่าเรือเนี้ยเดิมเลยญี่ปุ่นสร้างนะครับเขมรแม่งก็หักหลังญี่ปุ่นอีกนะครับไปเข้ากับจีนเพราะมันไม่รู้ว่าจีนไม่ถูกกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ให้จีนมาลงทุนนะครับจีนก็เปเขมรน่าดูเลยนะครับให้เงินทุนให้กู้ไปเป็นแสนล้านนะครับแล้วก็บอกว่าจะยกให้เรียมให้ท่าเรือเรียมให้เป็นฐานทัพเรือของจีนในการคานอำนาจอเมริกานะครับเสร็จแล้วมันหักหลังครับมันหักหลังนะครับตามสันดาน DNA ของฮุนเซนนะครับหักหลังจีนจีนจะต้องยื่นเงื่อนไข2ข้อข้อที่1ห้าม แค่นี้ก็ดิ้นเป็นเด็กถูกกระทืบแล้วครับแล้วอย่าไปคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่รู้ไปโพสต์ไปขัดแย้งอะไรกับปูตินอีกแล้วครับ ไปโกรธอะไรปูตินไม่รู้มาห้ามไทยกับเขมรว่าอย่ายิงกันอย่าทะเลาะกันนะคุณอยู่ในสันติภาพนะ ผู้ใหญ่ที่มาห้ามเรานะไม่ให้ไทยกับเขมรทะเลาะกันนะปรากฏว่าจะฟัดกันแล้วนะครับปูติน ผมประเมินสถานการณ์ว่ามันคงจะมีรอบสองอีกครับมาเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้มีนะผมไม่อยากให้มีครับ แต่ว่าคุยกับเขมรเนี่ยแม่งคุยไม่รู้เรื่องครับ มันทำสงครามกับเราเป็นครั้งๆนะครับรัฐบาลทำถูกแล้วครับที่ไม่ประกาศภาวะสงคราม นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการปะทะกันแนวชายแดนนะครับรัฐบาลทำถูกแล้ว เพราะประกาศภาวะสงครามนี้มันหนักครับมันหนักครับนะฮะ มันลุกลามใหญ่โตแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่า ผมวิเคราะห์เอานะครับผมเชื่อว่าจีนเนี่ยจะเรียกร้องให้รัฐบาลเขมรเนี่ยชดใช้หนี้อันที่หนึ่งก่อนนะครับเรียกร้องรัฐบาลเขมรเนี่ยที่ไปเข้ากับอเมริกาจะให้อเมริกาเอา กองทัพเรือมาจอดที่ ท่าเรือที่จีนไปสร้างไว้ท่าเรือเนี้ยเดิมเลยญี่ปุ่นสร้างนะครับเขมรแม่งก็หักหลังญี่ปุ่นอีกนะครับไปเข้ากับจีนเพราะมันไม่รู้ว่าจีนไม่ถูกกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ให้จีนมาลงทุนนะครับจีนก็ เปเขมรน่าดูเลยนะครับให้เงินทุนให้กู้ไปเป็นแสนล้านนะครับก็สร้างท่าเรือเรียมให้จบแล้วบอกว่าจะยกให้เรียมให้ท่าเรือเรียมให้เป็นฐานทัพเรือของจีนในการคานอำนาจอเมริกานะครับเสร็จแล้วมันหักหลังครับมันหักหลังนะครับตามสันดาน DNA ของฮุนเซนนะครับหักหลังจีน ไปยกให้อเมริกาครับ จีนจะต้องยื่นเงื่อนไข2ข้อข้อที่1ห้าม ใช้ประโยชน์ฐานทัพเรือเรียม คือไม่ให้อเมริกาการอเมริกาไม่ให้เข้ามาใช้นะครับ2ให้เขมรชดใช้หนี้3ไม่ขายอาวุธยุทโธปกรณ์ และก็ไม่ให้ตัดความช่วยเหลือเขมรแค่นี้ก็ดิ้นเป็นเด็ก ถูกกระทืบแล้วครับอเมริกาก็จะเข้าไปช่วยเหลือเขมรนะครับ ไทยซึ่งเป็นพันธมิตรกับอเมริกามาเป็น100 ปีแล้ว ก็จะงอนอเมริกาอเมริกาก็ลำบากนะครับอเมริกาก็ลำบากนะครับ แล้วอย่าไปคิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไม่รู้ไปโพสต์ไปขัดแย้งอะไรกับปูตินอีกแล้วครับ ไปโกรธอะไรปูตินไม่รู้มาห้ามไทยกับเขมรว่าอย่ายิงกันอย่าทะเลาะกันนะคุณอยู่ในสันติภาพนะแม่นส่งเรือรบนิวเคลียร์เรือดำน้ำนิวเคลียร์ ขู่รัสเซียว่าจะส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปประชิดประเทศรัสเซียไอ้ปูตินก็ บอกเลยว่า ถ้าเกิดอเมริกาทำอย่างนั้นจะ ส่งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง5เท่าขึ้นไปบนท้องฟ้าติดจรวดหัวรบ5หัวสามารถทำลายเป้าหมายควงสว่านลงมาซึ่งมึงสกัดไม่ได้ ผู้ใหญ่ที่มาห้ามเรานะไม่ให้ไทยกับเขมรทะเลาะกันนะปรากฏว่าจะฟัดกันแล้วนะครับปูติน คือ อเมริการัสเซียจีนนี่เขาไม่กลัวใครครับ เขาไม่กลัวใครครับ สามมหาอำนาจนี่ครับเขาไม่กลัวใครครับ นะครับสามชาตินี้เขาไม่กลัวใครครับ ประเทศเล็กๆที่ไม่มีใครไปยุ่งด้วยคือเกาหลีเหนือ นั่นประธานาธิบดีเขา บ้าๆบอๆ กูมี จรวดนิวเคลียร์ใครยุ่งกับกูกูพร้อมพลีชีพเลยนะครับกูจะยิงใส่ประเทศนั้นคนก็กลัวนะครับคนก็กลัวแต่ไทยเนี่ยสุภาพบุรุษนะครับ ซ้ายตบหัวขวาเตะข้างหลังถีบนะครับก็อดทนอดทนชิบหายเลยนะครับมันต้องเกเรบ้างนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดเนี่ยผมอยากให้กระทรวงกลาโหมกับกระทรวงมหาดไทย ประเทศไทยเนี่ย อนุญาตหน่อยท่านจะไปบีบความรู้ความสามารถเขาชาวบ้านเขาทำไมอนุญาตให้เอกชนเนี่ยเขาพัฒนาอาวุธพัฒนาเฮลิคอปเตอร์เขาจะพัฒนาอะไรก็ได้เราแค่ออกใบอนุญาตให้เขาเข้าไปขายต่างชาติไม่ได้หรอกเวลามีศึกสงครามเราจะได้ทำเราเอง ลูกปืนใหญ่เราก็ผลิตเองนะครับให้เอกชนเขาลงทุนไป เราไม่ได้ไปเปลืองอะไรนี่ครับ นะครับเขาจะผลิตโดรนกามิกาเซ่อะไรก็เราก็ควบคุมเอานะครับ ยามมีศึกสงครามอย่างเงี้ยพล่านหาหมดนะครับโดรนก็ไม่มี แอนตี้โดรนก็ไม่มีต้องไปซื้อต่างประเทศนะครับต้องไปซื้อต่างประเทศต้องรองงบประมาณต้องผ่านพิธีการอะไรวุ่นวายหมดนะครับตอนนี้นะครับ เกิดสงครามจิตวิทยาขึ้นมานะครับจนกองทัพอากาศนะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศออกประกาศมาแล้วนะครับมันมีโดรนสอดแนมมานะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเขมรเนี่ย มันซื้อโดรนจากจีนมาเนี่ยเป็นหมื่นลำนะครับ ทั้งโดรนพิฆาตคือสามารถทิ้งระเบิดได้โดรนกามิกาเซ่ โดรนสามารถยิงปืนได้อะไรได้นะครับเขมรมีเยอะมากนะครับ แล้ว ตอนนี้มันบินเหนือสนามบิน แต่ละแห่งของประเทศไทยนะครับ และที่ตั้งคลังอาวุธนะครับที่ตั้งคลังอาวุธนะครับมีไปทั่วเลยครับบินไปทั่วเลยนะครับและปรากฏว่าทางราชการเราเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังเรื่องนี้ ไม่คิดว่าตอนนี้มันประกาศภาวะหยุดยิงกัน รอการเจรจารอบ2วันที่567นะครับ4567เนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างนี้มันใช้บินโดรนมา ล้ำดินแดนมานะครับ แต่ระยะทางมันไกล มันจะต้องมีคนมาบังคับมันส่งมาไม่ได้ละครับเป็นร้อยกว่ากิโล มันต้องมีคนมาบังคับ คนบังคับเนี่ยเป็นไส้ศึกเป็น spy เป็นสายลับให้กับประเทศ คู่สงครามกับเรามันยังไม่ได้ประกาศภาวะสงครามนะครับ คู่ขัดแย้งกับเราคือเขมร จะเป็นคนไทยรับจ้าง หรือจะเป็นคนเขมร หรือจะเป็นทหารเขมรปลอมตัวมาเป็นแรงงาน ออกมาบังคับโดรน ตอนนี้ทาง ภาคเอกชนมูลนิธินะครับ ก็ช่วยจัดซื้อ เครื่องแอนตี้โดรนคือยิงเข้าไปแล้วจะบังคับตัดสัญญาณให้มันหล่นลงมา แต่ว่ายังขาดไอ้เครื่องที่มันจะเช็คพิกัดว่าไอ้คนบังคับมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเห็นท่านสส ท่านหนึ่งนะครับสสอะไรก็ไม่รู้วิโรจน์หรืออะไรก็ไม่รู้อภิปรายว่าทหารจัดซื้อโดรนเครื่องแอนตี้โดรนแค่10เครื่องชิบหายแล้ว เขมรมันมีหมื่นเครื่องแต่เราจัดซื้อ10เครื่องโอ้โหตายเลยครับ แต่ไม่เป็นไรในสถานการณ์นี้เรายังไม่เพลี่ยงพล้ำเรามาช่วยกันนะครับ เราภาคเอกชน เป็นประชาชนที่อยู่บริเวณแนวใกล้ สนามบินหรือที่ตั้งคลังอาวุธ ช่วยกันสังเกตคนแปลกหน้า คนที่มีพิรุธนะครับตอนนี้อพปลทสปช ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านออกมาตั้งจุดสกัดลาดตระเวนนะครับออกมาตั้งจุดสกัดลาดตระเวนเจอคนต้องสงสัยท่านค้นได้ครับ ท่านค้นรถเขาได้นะครับเอาไม้กั้นมากั้นเลยครับไม้กั้นมากั้นเลยกั้นถนนปิดแบบตำรวจเลยนะครับกั้นถนนปิดแบบตำรวจเลย ใครขับมอเตอร์ไซค์มานะครับใครมาบังคับโดรนนะครับ แล้วถ้าจับได้ถ้าจับคนบังคับโดรนได้นะครับ เราก็สอบสวนเบื้องต้น <laughs> สอบสวนเบื้องต้นครับ ประชาชนสอบสวนเบื้องต้นซะก่อนนะครับก่อนที่จะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เข้าใจคำว่าสอบสวนเบื้องต้นไหมครับ <laughs> สอบสวนเบื้องต้นนะครับ <laughs> แล้วถ้าส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมันจะต้องโทษแรงมากนะโทษจำคุกถึงประหารชีวิตเลยนะครับถ้าเข้าไปในเรือนจำพวกน้องๆที่อยู่ในเรือนจำนะครับก็ช่วยรับแขกด้วยนะครับ ช่วยรับแขกด้วยนะครับ ไอ้ของเราเนี่ยเวลาโดรนมันมีโดรนที่มีคุณภาพสูงมันบินสูงไงจะใช้ลูกซองข้าวหลามลูกซองที่เรามีก็ไม่ได้ครับลูกซองที่เรามีเนี่ยแม้แต่ของผมเนี่ยลำกล้อง32นิ้วเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปมันก็ขึ้นไปได้ประมาณ100เมตรมันบินสูงกว่า100เมตร200เมตรเราก็ยิงมันไม่ถึงแล้วครับ จะไปใช้ลูกโดดนะครับจะไปใช้9 มมจะไปใช้ลูกไรเฟิลยิงเดี๋ยวมันก็ไปหล่นใส่บ้านชาวบ้านอีกนะครับส่วนใหญ่เขาจะใช้กระสุนเหมือนกระสุนต่อสู้อากาศยานที่แตกอากาศเล็งเป้าหมายแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปนะครับมันก็หล่นลงมาแต่ถ้าดีที่สุดต้องใช้เครื่อง anti-drone นะครับใช้เครื่อง anti-drone นะครับเครื่อง anti-drone เนี่ยเขาจะ จี้ไปแล้วก็บังคับให้มันร่วงลงมา แต่ว่าผมว่าไปหาเครื่องจับพิกัดคนบังคับโดรนดีกว่า บินให้แม่นบินไปนะครับแล้วเจอคนบังคับโดรนก็ให้มันไปส่งสู่ประเทศที่3หายไปเลยนะครับตำรวจออกไปช่วยด้วยตำรวจออกไปช่วยด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าบินที่กัดไหนมากแต่ถ้ามันไม่รุนแรงเนี่ยกองทัพอากาศผู้บัญชาการทหารอากาศซึ่งท่านเงียบมาตลอดเนี่ย แล้วก็ทำงานจริงเนี่ยท่านคงไม่ออกประกาศเตือนแล้วก็แจ้งเบอร์ด่วนมาแล้วครับพวกเราช่วยกันนะครับเรื่องโดรนตอนนี้นะมันเป็นสงครามประสาทนะมาบินนะครับที่ต้องระวังเนี่ยคือผมดูที่ยูเครนมันไปบอมสนามบินรัสเซียไงมันเข้าไปภาคเหนือของรัสเซียเลยมันเอาโดรนแอบไปในรถบรรทุกไปถึงมันบอมนะรัสเซียสูญเสียมหาศาลมากเลยเราต้องระมัดระวังตอนนี้สงครามประสาทสงครามโดรนเป็นสงครามประสาทครับ ถามว่าตอนนี้เขมรมันเสริมกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะ มันเสริมเข้ามาเรื่อยๆผมเชื่อว่าที่มันหยุดยิงเนี่ย กระสุนมันหมดครับ กระสุนจรวด BM21 มันหมดกระสุนปืนใหญ่มันหมดมันอัดใส่ไทยซะเละเลยนะครับ กระสุนมันหมดพอกระสุนมันหมดเนี่ยมันจะต้องจัดซื้อใหม่ระหว่างจัดซื้อใหม่มันรู้ว่ามันจะแย่แน่มันขอให้อเมริกามาคุยกับไทยให้หยุดยิงเนี่ยดูความเขี้ยวของมันนะครับ ไทยเราก็ ไปเจรจายินยอมค่ะว่าหยุดนะครับ เดี๋ยวมันได้กระสุนมาอะไรมามันเอาอีกท่านจำได้ไหมครับมันเริ่มมากวนเราเอาคนขึ้นมาทำท่าบึ่งใส่เราจำไอ้ในพลทหารของเขมรคนได้ไหมครับที่ขึ้นมาทำท่าทะเลาะนี่เริ่มจุดชนวนอีกแล้วนี่เริ่มจุดชนวนอีกแล้วนี่เอาโดรนมาบินแล้วนะครับเอาโดรนมาบินแล้วนะครับ แล้วที่ผมวิเคราะห์ว่ามันเนี่ยกระสุนหมดนะครับผมวิเคราะห์นะครับว่ากระสุนหมดเนี่ยเพราะว่ามันเอาม็อบจัดตั้งของมันมาม็อบจัดตั้งของมันมาไม่ใช่มาขับไล่ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนะครับเป็นม็อบมาเรียกร้องสันติภาพ ไอ้ส้นตีน มึงเป็นคนก่อสงครามก่อน มึงมันคนลุกแลนดินแดนไทยก่อน มึงมาฆ่าประชาชนพลเรือนคนไทยก่อน พอกระสุนหมดทหารมันตุยเย่ไป ผมไม่รู้จำนวนแน่นอน แต่คาดว่า 6,000 กว่านาย 6,000 กว่านาย และที่เลวร้ายมันไม่กล้ามาเก็บศพทหารมัน ทำไมมันไม่กล้ามาเก็บศพนะครับเหตุผลคือหนึ่งในการเข้ามาเคลียร์พื้นที่เนี่ยมันจะทำให้ประชาชนกัมพูชารู้ว่าในการรบครั้งนี้มันแพ้มันสูญเสียทหารไปเยอะจากวีรบุรุษเนี่ย มันต้องเอากระปี๊บคลุมหัวแล้วไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตมึงบัญชาการรบยังไงทหารตายไปตั้งเยอะของทหารไทยตายไม่กี่คนแต่ของเราตายมากกว่าเขาเป็น100 เท่า สอง ทหารที่จะเข้ามาเคลียร์เนี่ย เขมรมันใช้สันดานโจรมาฝังกับระเบิดไว้เต็มไปหมดมันก็ไอคนฝังกับระเบิดก็อยู่แนวหน้าก็ตายไปแล้วมันก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปใครฝังเขาไว้ฝังตรงไหนก็ไม่รู้นะครับระหว่างแบกศพออกมามันก็จะตายแล้วก็สาม มันจะต้องชดใช้ตามที่อุเซนบอกว่าจะยกหนี้ให้ ถ้าเสียชีวิตในสนามรบจะให้เป็นล้านบาท ถ้าตาย 6,000 กว่าคนน่ะมันเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ 6,000 กว่าล้านบาท รัฐบาลกัมพูชาไม่มีเงิน มันอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอาศัยเงินบ่อนคาสิโนที่ปอยเปตเข้าไอ้ฮุนเซน 30% เข้าเขมรรัฐบาล 20% แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งถูกไทยปิดด่าน คนเล่นไปไม่ได้คนเล่นเข้าไม่ได้ รายได้มันก็หายตรงนี้ และมันอาศัยการกู้ กู้ทุกประเทศ กู้จีนเป็นแสนล้านบาท กู้ไทยด้วยไทยก็เป็นเจ้าหนี้ มันก็เลยปล่อย โดยอ้างว่ายังไม่พบความสูญเสีย ไม่พบความสูญเสียมันยังไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ แต่ว่าทหารเนี่ยเขาจะเช็คยอดครับหลังภารกิจเนี่ยทุกประเทศทั่วโลกเขาจะเช็คยอด เช่นผมมีลูกน้องผมเนี่ย 1,800 นายผมก็นับ1 2 3 4 5ไล่ไปมันรู้แต่วินาทีแรกแล้วครับว่าสูญเสียเท่าไหร่ ใจดำมากนะฮุนเซนฮุนมาเน็ตบางคนอาจจะยังไม่ถึงกับเสียชีวิตอาจจะได้รับบาดเจ็บในสนามรบนะครับอาจจะโดนยิงไส้แตกหรือไหลนั่นอยู่นะครับเอาใบสาบเสือยัดพยาบาล มันไม่เข้าไปช่วยเลย แล้วทหารเขมรครับหากมีการปะทะกันอีกนะ ท่านวางอาวุธเลยครับท่านวางอาวุธและเดินเข้ามาในเขตไทยเลยครับ ไทยดูแลท่านอย่างดี ไม่ทำร้ายท่านไม่กระทืบท่านนะครับให้กินข้าวอย่างดีแล้วท่านก็แจ้งความประสงค์เลยว่าไม่ประสงค์กลับไปประเทศกัมพูชาเพราะกลับไปเดี๋ยวไอ้ฮุนเซนมันกระทืบตายห่าอีกประสงค์จะไปประเทศที่3นะครับประสงค์ไปประเทศที่3นะครับเข้าศูนย์อพยพผู้พลัดถิ่นเลยนะครับเขาสั่งท่านมาตายครับ ผมไม่ได้มาปั่นประสาทท่านนะหนึ่งท่านสู้ไทยไม่ได้อยู่แล้วนอกจากทหารราบเอาอาวุธปืนเล็กกลมายิงกันนะครับเอาจรวดไร้แรงสะท้อนเอาท่านสู้เครื่องบินรบประเทศไทยได้เหรอท่านสู้ปืนใหญ่ประเทศไทยได้เหรอในเมื่อมันสู้ไม่ได้ตายเขาก็ไม่มาเก็บศพท่าน ครอบครัวท่านไม่ได้รับการเหลียวแล ท่านวางอาวุธเลยครับ เดินเข้ามาประเทศไทยนะครับ แล้วบอกว่าขอมอบตัว แล้วบอกมีห้ามผมกลับไปเขมรนะกลับไปผมตายแน่ขอกลับไปประเทศที่สามมีประเทศที่สามที่จะยินดีต้อนรับและดูแลท่านนะครับไอ้องค์การสหประชาชาติอะไรเนี่ยนะครับเขาดูแลดีกว่าต้องไปใช้ชีวิตอดๆอยากๆในเขมรครับ เราจะไปรบกันทำไมไทยไม่อยากไปรบกับท่าน ไทยไม่ไปลุกแลนดินแดนท่านก็ท่านคิดดูว่าไทยมีน้ำใจไหมแรงงานกัมพูชาทำงานในประเทศไทยล้านคนถูกต้องตามกฎหมายประมาณ 500,000 ไม่ถูกต้องตามกฎหมายประมาณ 500,000 ไทยยังไม่สั่งให้ตำรวจไปไล่กวดจับชาวกัมพูชาและส่งกลับประเทศเลยนะครับบางคนก็มีเมียเป็นคนกัมพูชาบางคนก็มีสามีเป็นชาวกัมพูชาเราดีคนไทยเกลียดแต่ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตและตระกูลเขาเท่านั้นที่มาทำให้เราเดือดร้อนกันนะครับ